ครับ ผมได้เข้างานหนึ่งครับ ไม่ได้ขายคอร์สนะครับ ไม่ได้ขายคอร์ส แต่แนะนำให้ไป ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนะครับ ผมได้เข้าครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งแรกที่ได้เข้านะครับ คืองาน The Success สองวันกับหนึ่งคืนที่
พัทยา
อะไรนะ
พัทยา
พัทยาครับ ไปตอนนั้นไปแบบงงๆเลย เขาบอกว่าอยากสำเร็จไหม อยาก ผมก็ไป ปรากฏว่าออกมาครับ สิบห้าวันผมเป็นบรอนซ์ ดีไหม ไปแบบงงๆ แต่ออกมานี่ก็สำเร็จแบบงงๆอยู่นะครับ หลังจากนั้นเข้าครั้งที่สองครับ ออกมาเป็นตำแหน่งโก รายได้ สามหมื่น ออกจากงานประจำเลยนะครับ เข้าครั้งที่สามออกมาเป็นรูบี้ รายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน ดีไหม
ดี
เข้าครั้งที่สี่ครับ ออกมาเป็นตำแหน่งไดมอนด์ เข็มปัจจุบัน รายได้ สี่แสน กว่าบาท เอาไหม
เอา
และรอบนี้ครับ จะเป็นครั้งที่ห้าของผมที่ผมจะได้เข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ และผมก็เชื่อว่าถ้าผมเข้ารอบนี้ ผมจะเป็น Blue Diamond ขอบคุณครับ ดังนั้นใครอยากประสบความสำเร็จเร็วนะครับ ติดต่อกับผู้นำของเราครับ งาน The Success รอบนี้จัดที่ห้างโซดีซีนะครับ
โซดีซี
พระรามเก้านะครับ หนึ่งวันเท่านั้นนะครับ ในราคาเท่าไหร่ คอยกันล้มเลยเนาะ นะครับ ตัวนี้ติดต่อกับผู้นำของเราเพิ่มเติมนะครับ เชื่อว่าถ้าใครได้เข้าครับ เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอนครับ แล้วพบกันที่ The Success สวัสดีครับ โอเค